เวลามันกดดันด้วยครับ
แล้วก็ห้ามเปิด
แบบ
reference นะ
แบบก็ต้องมีสติ
ทำใจร่มๆไว้ สวัสดีครับ ผมปฏิพลแซ่เอ็ง ชื่อเล่นปอนครับ ปีหนึ่งครับ
สวัสดีครับผมนายนภจร มโหธรครับอยู่ปีสองครับตอนเด็กๆผมก็ แบบตอนเรียนวิชาศิลปะอะไรเงี้ยผมก็ชอบวาดรูปตอนเด็กๆแบบได้เรียนศิลปะก็มีความชื่นชอบพอเรียนตอนแบบถึงม.ปลายอะไรเงี้ยผมก็ไม่ห่างหายจากศิลปะไปนานอะไรเงี้ยว่าไปเรียนสายวิทย์คณิต แต่ก็กลับมาชอบแบบพวก ซี จี ทรี ดี อะไรประมาณเนี้ยก็เลยมาเรียนที่นี่อะไรเงี้ย
เริ่มวาดรูป เป็นจริงๆจังๆก็ประมาณสักมสองมสามครับ ก่อนหน้านั้นก็วาดรูปเล่นมาตลอด ส่วนมปลายผมเรียนตรงมาเลยครับ เรียนสายศิลป์ศิลปะ ของเฉพาะเลยครับ
มีความยากอยู่ระดับหนึ่งแบบผมไม่ได้มีพื้นฐานศิลปะขนาดนั้นตอนแรกผมก็กลัวว่าแบบผมจะเรียนแบบไม่รู้เรื่องหรือเปล่า แต่ก็พอพอไปได้ครับแบบวาดรูปอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าผมจะแบบถนัดด้าน ทรี ดี มากกว่า
ปรับตัวเพราะแบบผมเรียนมานี่แบบไม่มีเกี่ยวกับ ทรี ดี เลยครับ จะเป็นพวกแบบ นิเทศออกแบบอะไรอย่างนี้มากกว่า
เพราะว่าแบบผมแบบชอบในส่วนของ ซี จี อะไรอย่างเงี้ยแบบแล้วผมก็เห็นว่าแบบเขาต้องใช้โปรแกรม มายาทำหรือว่าต่างๆอะไรเงี้ยผมก็สนใจในด้าน ทรี ดี ก็เลยเข้ามาในคณะนี้
ผมเลือกสาย ทรี ดี เพราะแบบผมชอบงานโมเดลครับ พวกแบบ texture อะไรละเอียดละเอียด
พวกหนังมาเวลอะไรเงี้ยแบบอเวนเจอร์อะไรเงี้ยผมก็ชอบ ซี จี อยากไปทำงานอะไรแบบนั้น
มีในใจคือแบบเป็นเหมือนเป็นซีรีส์ใน Netflix อะชื่อแบบ Love Death and Robot
การแข่งขันก็ แบบจะมีแยกเป็นสี่โมดูลครับผมก็แบบตอนแรกก็มีตั้งแต่ concept art เขาส่วนใหญ่ ทั้งหมดจะครอบคลุมเป็นเกม เป็นแนวเกมอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีพวกทำโมเดลเป็น hard surface ใช้โปรแกรมก็คือมายาอะไรประมาณนี้
สำหรับผมผมว่า concept art นี่ยากสุดเพราะว่าแบบ ผมไม่ได้วาดรูปนานแล้วเหมือนกันนะ
ก็ concept art เหมือนกันนะเขาเขาให้เวลาประมาณสองชั่วโมง แบบให้ออกแบบสองตัวเอ้ยให้คิด concept สองตัว แล้วก็เอามาทำจริงตัวหนึ่งอะไรแบบผมก็วาดรูปไม่ได้เก่งมากอะไรเงี้ย มันเป็นเวลาน้อยเกินไป เวลามันกดดันด้วยครับ
แล้วก็ห้ามเปิด
แบบ
reference นะแบบเหมือนเขามีไฟล์
อ๋อใช่
reference มาให้ของเขาเอง
เพราะถ้าสมมติแบบทำการบ้านก็แบบเปิดหาอะไรได้เรื่อยๆเลยลองศึกษาก็ได้ครับโปรแกรมฟรีๆก็มีแบบ Blender อะไรเงี้ยแต่ก่อนผมก็ใช้ Blender มาก่อน ก็ลองเล่นๆดูแบบถ้าชอบก็ เข้ามาเรียน ได้
ให้ลองหาข้อมูลใน YouTube ก็ได้ครับเพราะแบบใน YouTube มีคลิป tutorial เยอะมาก
เพราะเวลามันกดดัน แบบก็ต้องมีสติ
ทำใจร่มๆไว้
ก็จริงๆเขาจะมีอบรมให้อะ เขามีอบรมให้ก็เนี่ยก็เรียนให้หมดให้ครบ